ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อรีวิวแผน แล้วก็ตำแหน่งนักเตะ แล้วก็ ตั้งค่า auto นะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายผมก็จะพูดถึงเรื่องการซื้อขาย ไอ ดี เกม Dream League Soccer นะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆพูดนะครับ อันนี้คือบอกตัวผมเองนะ ชอบลนลานนะ ข้อแรกเลยนะครับ มาดูการรีวิวแผนการเล่นก่อนนะครับ แผนการเล่นผมยังพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ว่าแผนไหนดีที่สุดนะครับ สักครู่นะ คือผมยังพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ว่าแผนไหนดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้ผมยังหาแผนที่มันเป็น แผนหลักของผมยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า เกมอัปเดตใหม่อะไรมันก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมใช้แผนนี้นะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ เป็นแผนที่ ผมคิดว่ามันน่าจะสมดุลที่สุดแผนหนึ่งนะครับ ถามว่าเล่นสนุกไหม แผนนี้บอกเลยว่าเล่นไม่สนุกครับ มันอึดอัดนะครับ มันมันอึดอัดมาก ต่อบอลยากมากนะครับ แต่ในความอึดอัดนั้นนะครับ มันทำให้เราแบบว่าเสียประตูยากนะครับ นะ กว่าจะต่อบอลขึ้นไปยิงนะครับ ยากมากนะ สำหรับผมนะ สงสัยผมต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ อดีต อดีตนะครับ แผนนี้ผมก็เคยเก่งมาก่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ส่วนมากผมจะใช้แผนหลังสามนะครับ เราจะรีวิวแผนไหนดีครับ เอาแผนนี้หรือเอาแผน สี่ สี่ สอง เริ่มจาก สี่ สี่ สอง ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แผน สี่ สี่ สอง นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องนักเตะนะ เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ ว่านักเตะให้ตรงตำแหน่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ จริงๆแล้วแผนนี้นะครับ ตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละ แต่ส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บ ซี เอ็ม กองกลางนะครับ ส่วนมากกองกลางจะเป็นแบบนี้ครับ เป็น ซี เอ็ม นะ ทำไมถึงเป็น ซี เอ็ม เป็น ซี เอ็ม ก็เพราะว่า control บอลดีนะครับ อย่างโมดิตอย่างเงี้ย เก้าสิบแปด นะ ผมอัพไม่เต็มนะเนี่ย เพราะว่าผมไปเน้น speed ด้วยนะ ส่วนบอล บอลเวเด้ออกเสียงยากเหลือเกิน control บอล เก้าสิบสาม นะครับ กองกลางสองคนนี้นะครับ เน้นการส่งบอลนะครับ ไม่เน้นวิ่งนะ ไม่ไม่เน้น speed เน้นการส่งบอล เน้นการยิง เน้นการเข้าปะทะนิดหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างบอลเวเด้เนี่ย stat ดีดีอยู่นะ อาจจะไม่สวยแต่ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามี speed ด้วย มี การเข้าบอลหนัก การยิงไกลก็ดี การส่งบอลก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การการ control บอลก็ เก้าสิบสาม นะครับ ซี เอ็ม นะครับ ถ้าจะอัพให้ให้เน้นให้เน้นไปที่เทคนิคนะครับเนี่ยอันแรกเลยนะ ส่วนฟิตเนสมันจะไปทาง speed นะครับ นะ สี่สี่สองกองกลางก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามันตรงตำแหน่งจริงๆนะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้พูดถึงกองกลางก่อนนะครับ แต่ว่าผม ชอบ ผมชอบเอานักเตะเมื่อกี้มีตัวไหนมั่งว่าลืมละ ตัวนี้ปะ จำไม่ได้แล้วเออช่างมันเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ นะครับผมส่วนมากผมจะเอานักเตะที่ผมชอบนะครับ มาเล่นนะ เอ่ออย่างเควินเดอบรอยนะครับเควินเดอบรอยอ่ะ ทำไมผมถึงไม่เอาลง คือแบบว่า ผมจะเอาลงครึ่งหลังนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมดู stat ของเควินเดอบรอยนะ บรรทัดบนนะครับ เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ คือการแบบว่าความฟิตนะครับ เออแบบว่าความฟิตอ่ะวิ่งได้ระยะยาวๆนะครับ ส่วนเดอบรอยมันได้แค่เก้าสิบเอ็ดเองมันไม่ถึงร้อยนะครับ ดูอย่างเมสซี่นะครับเมสซี่ เอส ที เอ มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับก็คือแบบว่ามึงสามารถวิ่งได้ทั้งเกมอ่ะ แต่เควินเดอบรอยอ่ะมันวิ่งได้มันวิ่งไม่ได้ทั้งเกมนะครับ สมมุติว่าผมเอาลงครึ่งแรกนะครับ พอพักครึ่ง เอาแล้ว ค่าพลังจะกลายเป็นสีเหลืองทันทีเลยนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวเห็นไหม พอจบครึ่งแรกปุ๊บ มันจะกลายเป็นสี เหลืองทันทีนะครับ ก็คือแบบว่ามันเล่นได้ไม่เต็มเกมนะ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับ เพื่อนๆเห็นค่าพลังจูดเบลลิงแฮมไหม เอส ที เอ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน stat ข้างล่างอ่ะ สู้เควินเดอบรอยไม่ได้ ผมก็เลย เอา จูดเล่นครึ่งแรก ครึ่งหลังเปลี่ยนกับเควินเดอบรอยนะครับ อันนี้คือผมเปลี่ยนตรงตำแหน่งเลยนะ นะครับผมกองหน้านะครับ กองหน้าผมก็จะใช้เมสซี่กับโรนัลโดนะครับ เท้าซ้ายเท้าขวานะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผม ถ้าเป็น ไอ้ผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะตามโรนัลโดเมสซี่ไม่ทันแล้วนะ ก็จะเป็นตัวนี้ครับสองตัว มีฮาแลนด์แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับนะ หลักๆนะที่น่าจะโหดในยุคปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คือแผน เออเราพูดถึงกองหลังนิดนึงครับ กองหลังนะครับ ไอ้ริมซ้ายมือนะครับ ผมก็จะเอาไอ้ มันอ่านว่าอะไรคันเจ้าคันเซโร่ป่ะเออ จริงๆผมจะเปลี่ยนกับไอ้ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนแผนหลังสามแล้วกัน ก็จะประมาณนี้ครับ พยายามเล่นให้ตรงตำแหน่งครับ ก็คือ อย่างซาร่านะครับ เป็นปีกขวาใช่ไหมใช่ไหม อาร์ ดับเบิลยู นะครับ พูดง่ายๆว่าจะเป็นกองหน้าริมเส้นฝั่งขวานะครับ ถ้าเต็มๆชื่อชื่อเต็มๆของมันนะ อันนี้ก็จะเป็นกองหน้าริมเส้นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือนะครับ สองตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ชื่ออะไรนะ เวนิซิอุสนี่ครับ ผมจะเปลี่ยนกับเนย์มาร์นะครับ เนี่ย เอาเอาไว้เปลี่ยนลงครึ่งหลังนะ ส่วนโรดิโก้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนกับซาร่า สังเกตไหมว่าตำแหน่งมันตรงกันเห็นไหม เนี่ย อาร์ ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ อาร์ ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ L แอล ดับเบิลยู บี นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังตอนหลังสามนะ เดี๋ยวมาดูแผนที่ผมเล่นปัจจุบันนี้ก่อนแล้วกัน เอออยู่ไหนเอ่ย นี่คือชุดหลักของผมนะครับ ที่เล่นหลักๆเลยนะ กองหน้านะครับ ผมก็จะใช้เมสซี่กับโรนัลโดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ เออซ้ายขวาเมื่อกี้ผมก็อธิบายไปไปแล้วเนาะ มันก็เหมือนกันนะครับผม เนี่ยตำแหน่งเหมือนกันเลยนะครับ กองหลังอ่ะจริงๆผมชอบหลังสามนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะเอาแผนไหนมาเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปพูดถึงเรื่องหลังสามก่อนนะ ส่วนหลังสามนะครับ อืมจำตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ที่ผมบอกว่าผมจะพูดตอนหลังสามนี่ นี่นะครับ ตำแหน่งจริงๆมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ กองหลัง กองหลังไอเขาเรียกอะไรนะ ริมเส้น มัน มันเป็นแบบว่า มันเล่นหลังด้วยปีกด้วยเข้าใจไหมเพื่อนๆ มันจะวิ่งขึ้นลงอย่างนี้นะ ไอตัวนี้นะ เฉพาะ แอล ดับเบิลยู บี นะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาผมยังหา อาร์ ดับเบิลยู บี ไม่ได้นะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ลิทเจมนะครับ ของของเชลซีนะ แต่ค่า stat มันอยู่ที่ แปดสิบ เองนะ ถ้าอัพเต็มก็จะอยู่แค่ เก้าสิบ นะครับผม ผมเล็งไว้อยู่ตัวนั้นนะ ส่วนตัวเก่งเก่งๆ เท่าที่ในเกมที่เคยเห็นมาก็คือตัวนี้ครับ เล่นดีนะเพื่อนๆ เล่นเล่นดีมากนะ อืม ผมเอาไว้เปลี่ยนครึ่งหลังลงครึ่งหลังนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนกับใครนะเมื่อกี้ ตัวนี้ปะ นะตัวนี้เป็นตัวละครลับเลยนะ นักเตะดีมากเลยนะ ส่วนผมจะแนะนำกองหน้านะครับ กองหน้าหลักๆนะครับ เอาฮาแลนด์ยืนตรงกลางเลยครับ เพราะว่าเกมอ่ะมันมันมันใกล้จะสมจริงมากขึ้นแล้วนะ ตัวใหญ่อ่ะก็จะแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวเล็กอ่ะก็จะสังเกตดูนะครับ จะเข้าปะทะไม่ได้เลย แม้ค่าพลังคุณจะ จะจะเยอะอ่ะ ค่าพลังเยอะก็จริง แต่ตัวในเกมคุณตัวเล็กอ่ะ มันก็เข้าปะทะคนตัวใหญ่ยากนะครับ ฮาแลนด์ดียังไงคือดีแบบว่า อันนี้พูดถึงกองหน้าสามคนนะครับ คือตัวพักบอลนะครับ ตัวพักบอลคือยังไง ตัวพักบอลก็คือแบบว่าสมมุติว่าบอลผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมสาดยาวขึ้นมาอย่างเงี้ย ฮาแลนด์จะเป็นตัวพักบอลพลิกซ้ายขวานะครับ ส่งให้เพื่อนนะ เป็นตัวพักบอลที่ดีมากๆเลยนะครับ ลองเปิดลูกโด่งมานะครับ มันจะกระโดดพักอก แล้วก็พลิกบอลเลี้ยงขึ้นหน้าเลยนะ ตัวฮาแลนด์นะครับ ถ้าเปลี่ยนกับเมสซี่นะครับ เมสซี่พักบอลไม่ได้ครับ น้อยครั้งที่จะพักได้ โยนไปสิบรอบจะพักได้อยู่ประมาณรอบสองรอบนะ ส่วนฮาแลนด์อ่ะสิบรอบก็จะพักได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งนะครับ ส่วนสูงในเกมมันมีความสำคัญมากเลยนะ ไอ้ปัจไอ้ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนสูงในเกมอ่ะมีความสำคัญมาก เพราะว่าจะพักบอลได้ดี กระแทกได้ดี พูดง่ายๆว่ามันใกล้สมจริงสุดๆแล้ว ณ เวลานี้นะ จะพูดถึงเรื่องอะไรต่อ แป๊บหนึ่งนะ ผมจดไว้อยู่ รีวิวแผน แล้วก็นักเตะนะครับ นักเตะก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆผมก็ ตอนนี้ฝีมือก็ยังไม่คงที่คงวาก็คงมาแนะนำเพื่อนๆมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมตัวผมเองก็ยังเล่นไม่เก่งนะครับผมนะ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องการตั้งค่า auto นะครับ เพื่อนๆถามมาว่า พี่ครับไอเปลี่ยนตัวแบบ auto ทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะไอเกี่ยวกับการไอสลับนักเตะอะไรอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ auto switch switch เออ เพื่อนเห็นไหมบรรทัดแรกเลยนะครับเนี่ย auto auto switch นะครับ อืม แป๊บนึงผมคิดก่อน ผมเหมือนลืมอะไรไปสักอย่าง auto switch นะครับ ผมจะเปิด high high ก็คือแบบว่ามันจะเปลี่ยนตัวเองอัตโนมัตินะครับ แบบเปลี่ยนเร็วขึ้นน่ะ แบบว่าเราจะบอกยังไงดีวะ พูดง่ายๆว่ามันจะเปลี่ยนนักเตะเร็วขึ้น สมมติว่าเพื่อนๆโดนบุกอยู่ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆจะกดกด กดตัว C สลับนักเตะใช่ไหม เออ มันจะเลือกตัวที่ใกล้ที่สุดหรือว่าดีที่สุดนะครับ แต่บางทีมันก็รวนนะครับ แบบว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ มึงไม่ให้นักเตะที่กูอยากไอ้ต้องการที่จะวิ่งเข้าแย่งบอลนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ถ้ากด off นะครับ ผมมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มคนหนึ่งนะครับ เขาเล่นสไตล์นี้นะครับ คือ เขาจะกด off นะครับ กด off ก็คือแบบว่า ไม่ไม่สามารถเปลี่ยนอัตโนมัติได้ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนแบบว่ากดตัว C แทนได้นะครับ คือแบบว่า ถ้าคุณกดอ่ะ มันจะเปลี่ยนตัวให้ทันทีเลย แต่ถ้าคุณไม่กดอ่ะ มันก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆโดนบุกอยู่ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนมาเป็นกองหลังอ่ะ เรากดตัว C ปุ๊บมันก็จะเด้งมาเป็นกองหลัง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่กด แล้วตัวนั้นน่ะมันยังอยู่กองหน้าอยู่ มันก็ยังอยู่กองหน้าอยู่ เพื่อนๆก็ต้องลากอนาล็อก ลากลูกศรนะครับ มากับวิ่งกลับมาเองอ่ะ พูดง่ายๆนะ ถ้าถามว่าแบบนี้ดีไหม มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับ ถ้าใครคล่องมือแล้วอ่ะ ก็ ก็ ก็เล่นได้ครับ เล่น เล่นดีครับ ถ้าใครกดเข้ามือแล้วอ่ะ รู้ เขาเรียกว่ารู้จังหวะมันนะครับ แต่ถ้าใคร เนี่ยครับ low low ก็คือแบบว่ามันก็จะเปลี่ยนช้าหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัด medium medium ก็ดีนะ แบบว่าไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไปนะครับ เวลากดเปลี่ยนสลับนักเตะนะครับ แต่ถ้าจะให้เอาสูงเลยก็คือ High นะครับ High มีข้อดีข้อเสียครับ ถ้ามันถูกจังหวะมันจะดีกับเรามากเลย คือแบบว่าเราเสียบอลแล้วแบบว่ามันสวิตช์ไปนักเตะที่อยู่ในตำแหน่งที่เราได้เปรียบอะวิ่งเข้าชนแย่งบอลได้มันก็ดีนะครับ แต่บางทีอะผมกดตัว C ไปปุ๊บ แม่งเด้งไปตัวไหนก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอะมัวแต่ยึกยักยึกยัก สุดท้ายเป็นไง โดนคู่แข่งวิ่งทะลุไปยิงนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ เข้าใจไหมผมอธิบายไปผมก็เริ่มงงแล้วนะ นี่ครับคือ auto switch นะครับ การตั้งค่านะเนี่ยไอ้ทุยเพื่อนๆก็เลือกดูเอานะ auto switch อยากได้แบบไหนก็ลองไปฝึกเอานะครับ ก็ลองไปกดเล่นดูนะครับ บางทีบางคนก็ชอบ low บางคนก็ชอบ medium นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ มากี่ข้อละสามข้อ สักครู่สักครู่ ตำแหน่งก็จะประมาณนี้ สักครู่นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายเนาะ มา มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องการซื้อขายนักเตะนะครับผม การซื้อขายนักเตะนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากเป็นคนกลางมากเลยอ่ะ แต่ว่า ผมก็เข้าใจนะ ไอ้คนที่อยากซื้อราคาห้าร้อยหกร้อยก็อยากได้ ไอ ดี สวยๆ อยากได้แบบ นักไอ ไอ ดี ที่มันตรงกับความต้องการของตัวเองนะครับ อยากดูทีมก่อนอะไรอย่างนี้นะ ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ปัญหาก็คือแบบว่า เพื่อนๆทักมาอยากซื้อ ไอ ดี แล้ว เราแนะนำให้ไม่ถูกใจแล้วก็ไม่เอาแล้ว ผมก็เข้าใจอ่ะไม่เอาไม่เป็นไรหรอกมันขึ้นอยู่ที่อันนี้แหละ อ่ะช่างแม่งเหอะ เรื่องนี้ตัดไปก่อน ถ้าใครอยากซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับ หรือว่าฝากขายหรืออะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับ ไอ ดี เกมนะ เพื่อนๆทักมาหาผมได้นะ ถ้าใครทักมาแล้วถ้าผมไม่ตอบผมก็ขอโทษด้วยนะ บางทีผมก็หลงหลงลืมๆไปนะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างไม่ไม่ยกตัวอย่างหรอกพูดจริงๆเลย สมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้ ไอ ดี เกม ห้าร้อยบาท เพื่อนๆอยากเห็นทีมที่ตัวเองอยากซื้อ ผมบอกให้นะ ปัจจุบันนี้อ่ะถ้าใครซื้อ ไอ ดี เกม ห้าร้อยบาท หรือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันเป็นการ์ดดำอ่ะ ถ้ามีนักเตะดีๆอ่ะมันจะดีมากเลยนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ ไอ ดี ดีกว่า ดีกว่าไปปั้นเองนะครับ เสียยอมเสียแค่ห้าร้อยทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมาเติมเพชรเติมเกมอัพนักเตะนะครับ ดูราคามันดิ สองร้อยบาทได้แค่สองร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ดูดิ ดูราคามันดิ แพงมากเลยนะการเติมเกมเกมนี้นะครับ เผลอๆเพื่อนๆได้เพชรมาไปอัพนักเตะ เผลอๆนักเตะมันมันมัน stat มันไม่สวยอย่างที่ตัวเองต้องการนะเข้าใจไหม ผมแนะนำให้ซื้อ ไอ ดี เกมไปเลยห้าร้อยก็ได้ ที่เหลือก็ไปปั้นเอาเองนะครับ ก่อนซื้อก็ขอดูรูปขอดูทีมหน่อยนะครับ เออตรงที่เราต้องการไหม ถ้าตรงแบบที่เราต้องการก็ซื้อครับ มาผมจะพูดถึงเรื่องการซื้อนะครับ เพื่อนๆอยากได้ ไอ ดี เกมห้าร้อยบาท เพื่อนๆตั้งโจทย์มาหนึ่งไอ้ห้าร้อยบาทนะครับ ทักมาหาผมพี่ครับมี ไอ ดี ประมาณห้าร้อยบาทไหมครับ อะไรอย่างนี้ ส่วนผมผมก็จะไปทักหา เออแอดมินหรือเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึงนะครับที่ซึ่งเขาทำการซื้อขาย ไอ ดี เกมอยู่นะ คนนี้การันตีได้ว่าเขาโปร่งใสแน่นอน เพราะ ประวัติดีอะเครดิตดีนะ คนนี้นะ อันนี้ผมเอาตัวผมรับประกันแทนเลยนะครับ ผมอ่ะก็จะให้ แอดมินผมเรียกแอดมินแล้วกันเนาะแอดมินคนนี้ ส่งรูป ส่งรูปทีม ในราคาห้าร้อยบาทนะครับเออให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูถ้าไม่ถูกใจก็บอก ก็บอกพี่เขาว่า มีทีมอื่นอีกไหมครับ เพื่อนๆเลือกจนกว่าเพื่อนๆจะถูกใจอ่ะถ้าถูกใจก็ตกลงซื้อขาย ส่งโค้ดรหัสย้าย ไอ ดี เกม ไปได้เลยนะครับ นะ ผมแนะนำให้ซื้อเอาห้าร้อยบาทลงทุนทีเดียวจบที่เหลือไปปั้นเอาเองนะครับดีกว่ามาปั้น ดีกว่ามาปั้นตั้งแต่แรกนะครับมันยากมากผมบอกผมบอกตรงๆเพื่อนๆเติม ห้าพัน ก็ยังไม่ได้เท่าที่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ผมใช้เวลาเป็นปีๆสองปีเลยนะกว่าจะได้ ไอ้ ไอ้อะไรนะการ์ดดำเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ยุคแรกๆมันก็เลยง่ายนะครับเพราะว่ายุคแรกๆอ่ะ การอัพนักเตะโอ้ stack ห้านะครับไม่ใช่ stack สอง stack สามเหมือนทุกวันนี้นะ อัพอัปเดตไออัพนักเตะแต่ละทีนะ ห้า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 นะครับโอ้โหอัพไม่กี่ครั้งถึงเต็มร้อยแล้วอะ ประมาณนั้นนะครับอันนั้นคือข้อดีของ ของผมนะเป็นความโชคดีของผมเมื่อ เกมเปิดใหม่ๆนะครับ เอ่อก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใครอยากได้ ไอ ดี เกมก็ทักมาหาผมได้แล้วก็มา มาดูทีมก่อนนะครับ ถูกใจก็ซื้อนะครับขอคนจริงนะครับไม่ขอคนเก๊นะเพราะว่ามัน มันลำบากเราจริงๆนะครับเพื่อ กว่าเราจะหา ไอ ดี เกมในราคาที่เหมาะสมในราคาที่เพื่อนๆต้องการอ่ะเอามาเสนอให้เพื่อนๆ เพื่อนๆดูแล้วไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจไม่ว่า มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าเพื่อนๆล่อหายไป ไม่ตอบไม่อะไรเลยคือแบบ เราก็รู้สึกแย่นะครับเพราะว่าเราอ่ะ หามานะครับหา ไอ ดี เกมมาให้ไม่ใช่ว่า อือหือมันก็อธิบายยากอะมันมีหลายขั้นตอนนะครับกว่าจะขาย ไอ ดี เกมให้เพื่อนๆได้นะ บางทีคนนู้นฝากขายคนนี้ฝากขายเราไปทักหาเขาบางทีเขาไม่ว่างกว่าจะตอบกว่าจะอะไรนะครับ มันไม่ใช่ซื้อปุ๊บได้ปั๊บนะครับแต่ถ้าว่างตรงกันอ่ะซื้อปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็โม้ไปเยอะแล้วนะ ตอนแรกผมก็ก็กะว่าจะเล่นให้ดู นะครับ แต่คลิปมันยาวแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาครับผมผมยินดีจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนผมไม่ตอบก็คือผมก็ขอโทษด้วยนะครับคือบางทีผมก็ไม่มีคำตอบให้กับคอมเมนต์เพื่อนๆนะ อ่ะช่างมันเถอะคลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม